เราเดินทางมาถึงข้อที่ 14 นะครับ ของการที่ เราจะคุยกัน เพื่อ ก้าวไปสู่ทีมพัฒนาชะตา มันเป็นอย่างนี้ครับ ตามชื่อวิดีโอเลยก็คือข้อ 14 เนี่ยผมใช้คำว่าคำตอบที่ใช่ คำตอบที่ใช่เราจะสามารถที่จะเขาเรียกอะไรอะ ไปเอาหัวข้อต่างๆมาเติมเต็มแล้วพัฒนาคำตอบที่ใช่ของเราก็ได้ แต่ที่ดีที่สุดก็คือคำตอบที่ใช่ของพวกเรานะครับ แนวคิดของการที่เราจะมาคุยกันเพื่อก้าวไปสู่คำตอบที่ใช่จริงๆของเรา คือเราคุยกันอะแล้วเรารู้ว่ามันเป็นคำตอบที่ใช่ แต่สมมุตินะครับ สมมุติว่าผมไม่ได้ไปจดว่า ไอ้จุดเด็ดของแต่ละข้อเนี้ยคืออะไร ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือชื่อของแต่ละข้อนั่นแหละ นะครับ หรือจุดสำคัญที่เราไปเจอในแต่ละข้อนะครับ อย่างเช่นถ้าข้อที่ 13 ที่ผ่านมาก็คือ ไอ้ กระดุมเม็ดแรกที่ผมชื่อว่ากระดุมเม็ดแรก แต่จริงๆแล้ว ก็คือการที่เรารู้ว่าอะไรที่สำคัญ อะไรที่สำคัญมันอยู่ที่ไหนครับ ยิ่งเราไปให้ความสำคัญกับอะไรมากเท่าไหร่ มันก็จะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น มันเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย บริษัทที่ผลิตรถยนต์มอเตอร์ไซค์แต่ละบริษัท ความสำคัญของแต่ละคันก็ไม่เท่ากันนะครับ ในสายตาคนซื้อ มันอยู่ที่เรากำหนดค่า การที่เรากำหนดค่าให้กับตนเอง การที่เรา รู้จักให้ความสำคัญ ให้คุณค่าแก่กันและกันเนี่ย โอ้โห มันก็จะมีค่ามาก นึกภาพการที่ คนในทีมอ่ะ บางทีเราไม่เห็นความสำคัญของตนเองด้วยซ้ำไป แล้วก็ไม่ได้ให้คุณค่าซึ่งกันและกันนะครับ แต่ผมกำลังพูดถึงว่า คำตอบที่ใช่ และคำตอบที่ใช่ร่วมกัน มันแตกต่างมากเลยนะครับ ชีวิตที่แบบ ใช้ชีวิตแบบที่เราไม่ได้อยู่ในคำตอบที่ใช่ กับใช้ชีวิตอยู่ในคำตอบที่ใช่ ที่จะใช่และดียิ่งขึ้น มันคนละเรื่องกันเลยนะ โอเคไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย ซึ่ง ผมจะคุยแบบสบายๆนะครับ จุดที่ง่ายที่สุด ที่จะเริ่มพัฒนาคำตอบที่ใช่ในรายบุคคลหรือในรายกลุ่มก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นพลังอำนาจของความเคยชิน แล้วก็ตัวตนของมนุษย์เนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษอยู่แล้ว เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งพัฒนาการและการเรียนรู้ มันเหมือนกับเราก็เป็นสัตว์เหมือนสัตว์ทั่วๆไป แต่เราเป็นสัตว์ที่สร้างบ้านได้ บ้านของเราดียิ่งขึ้น เราเป็นสัตว์ที่รวมกลุ่มเป็นสังคมได้ เป็นสังคมที่ดีก็ได้ เป็นสังคมที่มีชั้นเชิง มีการฟาดฟันกัน มีการเมืองน้ำเน่าก็ได้ นะครับ โอ้โห เป็นสังคมที่ โอ้โห ดูแล้วเจริญอย่างมาก เป็นสังคมที่มีสามัคคีธรรมก็มีนะครับ เนี่ย เราเลือกได้ เป็นสัตว์ที่ไม่ได้บอกว่า เอ้ย ปลวกเนี่ยเขาก็จะมีรูปแบบเฉพาะของปลวกของมดอะไรพวกนี้ หรือของสิงโตนะครับ แต่คนเนี่ย มีรูปแบบเฉพาะ ซึ่ง รูปแบบเฉพาะของเราเนี่ย มันหลากหลายนะครับ มันหลากหลายแล้วแต่คนบางคนก็บอกว่าอยู่คนเดียว บางคนก็รวมกลุ่มกันอย่างสร้างสรรค์ นะครับอย่างเช่น ถ้าใครย้อนกลับไปอีกก็เฮ้ย จุดที่ใช่แปลว่าอะไรครับเนี่ยจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับก็คือการที่เราจะร่วมกันทำก็ได้เราจะทำคนเดียวก็ได้ จุดที่ใช่ของตอนนี้คืออะไร การที่เราเล่นแบบนี้บ่อยๆเราจะรู้ได้เองอะอันนี้ สำคัญที่สุดเลยเขาเรียกว่าแตกหน่อแตกกอการเรียนรู้ด้วยตนเอง ถามตนเองบ่อยๆว่าเฮ้ยจุดที่ใช่ของตอนนี้คืออะไรแน่นอนมันอาจจะเป็นการที่เรารู้ว่า แบบนี้แหละสถานการณ์มันมาอย่างนี้เราควรจะด่าเขาไหมเราควรจะคิดลบกับเขาไหมหรือมันมี คำตอบที่ดีกว่าที่เราจะจัดการมัน มันจะเป็นการดึงคำตอบจากจุดต่างๆมาใช้แน่นอนครับเราสามารถเขียนแผนผังได้ว่าจุดที่ใช่ของเรา สิ่งสำคัญมีอะไรบ้างสิ่งที่เราเจอบ่อยๆนั่นแหละ นะครับเราจะได้รู้ว่า มันเหมือนกับเรากำลังจะไปรบกับกองทัพข้าศึกเนี่ย เราวางแผนมากมายเลยว่าเราจะเจออะไร กับข้าศึกบ้างเราจะเจออาวุธรูปแบบใดบ้างเราจะเจอฉากการรบรูปแบบใดที่ข้าศึกจะทำกับเราบ้างเราก็เตรียมการรับมือไว้หมด เขามาเขายิงปืนมาเราจะ เข้าที่กำบังหรือเราจะอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะครับคือเราวิเคราะห์ไว้หมดแล้วเราก็เลือกจัดการอย่างเหมาะสมแปลว่าอะไรครับ เราทำความเข้าใจไว้ได้ แต่ ง่ายที่สุดก็คือการที่ ผมทำการบ้านทำวิดีโอก่อนหน้านั้นแล้วทั้งหมดอย่างถ้าถามผมตอนนี้คืออะไรก็คือการที่เราก้าวไปสู่อย่างเช่นเรายังไม่เก่งหรอกแต่เราตั้งใจได้ถูกไหมตั้งใจใจจะดีทุกวัน เราตั้งใจจะดีเสร็จปุ๊บเพื่อให้มีทักษะฝีมือประสบการณ์การเรียนรู้เราก็ต้อง ฉลาดเลือกกำหนดเพื่อที่เราจะได้ไปผ่านแล้วเกิดประสบการณ์ถูกไหมครับจากนั้นเนี่ยเราต้องมีกำลังใจที่มัน เพิ่มพูนมากกว่านั้นก็คือกำหนดสถานีให้ชัดเจนว่าเราจะทำอะไรแล้วก็เคยไปทำจนบรรลุถึงและสำเร็จ จนทะลุทะลวงด้วยนะครับก็คือสำเร็จในขั้นต้นก็แค่ไปเริ่มก่อนอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะสำเร็จทะลุทะลวงไปเรื่อยจากนั้นครับเราเติบโตตามลำดับใช่ไหมมันเหมือนกับประเทศสิงคโปร์ที่เขาก่อตัวไปตามลำดับก่อตัวความเจริญมั่น ก็ไปดูประเทศสิงคโปร์เหมือนกับคนอพยพเริ่มจากไม่มีอะไรเลย แล้วก็ก่อตัวไปตามลำดับจนกลายเป็นอาณาจักรของเจ้าสัวเช่นเดียวกันครับการที่เราเริ่มต้นจาก ไปตั้งฝึกตั้งใจทุกวันเลยตั้งใจสบายๆใช้สบายๆฝึกกำหนดจนเกิดเริ่มทักษะฝีมือจนเคยสำเร็จผ่านสถานีและก็ ผสมผสาน กิจกรรมทั้งปวงเนี่ยกลายเป็นเกมชีวิตเป็นละครชีวิตที่มีความ มั่นคง เราก็ทำได้ทั้งหมดซึ่งถ้าถามผมจริงก็คืออะไรก็คือคำว่าติดเครื่องและเคลียร์คลิกขลังเนี่ยตอนนี้เข้าจุดทันทีเลย หาจุดที่ใช่แล้วก็เริ่มเห็นชัดเจนว่าเราควรจะทำอะไรกิจกรรมคุณภาพของตอนนี้คืออะไรตอนนี้เราจะติดเครื่องอะไรดี เราจะติดเครื่องอะไรดี เราจะเคลียร์คลิกขลังกับอะไรดี เราจะ ร่วมเคลียร์คลิกขลังกันยังไงดีมันก็จะไม่ไปไกล แต่ถ้ากลุ่มคนที่แบบ ไม่รู้อะไรยังไงไม่ก้าวสู่ เราก็คุยกันไม่รู้เรื่อง มันก็อะไรประมาณนั้นนะครับสบายๆก็คือ ชื่อวิดีโอนี้คือคำตอบที่ใช่จุดที่ง่ายที่สุดก็คือการที่ เรา เล่นโดยที่เรายังไม่รู้นี่แหละ ถามตนเองว่า จุดที่ใช่ของตอนนี้คืออะไร แต่เราสามารถประเมินสถานการณ์ได้เราสามารถเรียนรู้ได้ว่าเราจะเติมอะไรเข้าไปอย่างเช่น การที่เรารัก กิจกรรม สิ่งของอะไรเล็กๆน้อยๆเช่นรักลมหายใจของตนเอง รักรู้สึกดีทำได้ดีนะครับนั่นก็คือ ข้อที่10อย่างข้อที่9ก็คือการที่เรารู้ว่า เราถอดถอนตนเองออกจากจุดไม่ดีเลยดีกว่าแล้วมาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีเลยจะดีกว่า อะไรประมาณนั้นนะครับก็ย้อนกลับไป ข้อ8ข้อ9ก็เอามาเติมเต็มได้ทั้งหมด ทั้งหมดคืออะไรครับทั้งหมดก็คือเรามาเล่นกัน เล่นเข้าจุดที่ใช่จนจุดที่ใช่เนี่ย มันไม่ใช่แค่ mind map มันไม่ใช่แค่หนังสือที่เขียนออกมา แต่มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่จริงๆแล้วกลายเป็นชุมชนของพวกเราจริงๆเป็นกิจการ ของพวกเราจริงๆยังไงก็ได้นะครับแต่มันแตกต่างก็คือการที่เราไม่ได้มีคำตอบที่ใช่ร่วมกันการที่ตอนนี้เนี่ยเราเคยชิน อยู่กับสภาพแบบเดิมๆเรายังติดหล่มอยู่กับสภาพแบบเดิมๆแล้วเรา ไม่ได้อยู่ในจุดที่ใช่ ไม่ได้มีคำตอบที่ใช่ก็ สบายๆครับ สำหรับข้อที่14นี้เอาข้อนี้แหละนะครับเดี๋ยวมันจะแบบ ยาวไปอีกเพราะว่าจริงๆแล้วมันง่าย นะครับมันก็คือชีวิตที่แตกต่าง ที่แปลกออกไปจากชีวิตที่แบบทั่วๆไปเรายังอยู่ในหล่มสังคม วิถีชีวิตสภาพกรรมแบบเดิมๆ กับสภาพกรรมแบบใหม่ซึ่งเราจะปรุงแต่งยังไงก็ได้ นะครับเราจะปรุงรสมันยังไงก็ได้ เป็นชีวิตที่ ทีมที่มาร่วมกันปรุงแต่ง ร่วมกัน สรรสร้างให้มันดี นะครับชีวิตที่แบบถ้าเข้าใจหลักจากกระเครื่องมือกลไกนะครับ จิตวิทยาศิลปะ วิทยาการ ภูมิปัญญาองค์ความรู้ ก็ต้องย้อนกลับไปว่า เกียรติ เงินอำนาจ กามกินย้อนกลับไปอีกอธิบายซ้ำอีกมันก็ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย มันคือคำพูดของพวกเราไง ไม่ใช่คำพูดของผมที่ผมเล่ามาเนี่ยมันเป็นแค่วิธีการแล้วก็อะไรสบายๆเฉยๆตอนนี้เราฉวยโอกาส เข้าจุดที่ใช่ทั้งที่ คือจำก็ได้เขียนออกมาก็ได้ แต่ผมเล่นระบบว่าดึงให้สมองมันเคยทำงานในการระลึกแล้วเราเล่นกับมัน มัน เป็นลักษณะของการฝึกไหวพริบหรือเชาวน์ปัญญาผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ใช่ครูบาอาจารย์แต่ผมชอบมันเหมือนกับถ้าใครบอกว่าเนี่ย ให้ไปพูดนะเตรียมบทพูดมาให้เนี่ยผมก็ ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ผมอยากมองหน้าคนแล้วรู้สึกว่า เราควรจะพูดอะไร ในพฤติกรรมที่เขาแสดงออกเพราะว่าเราสื่อสารเพื่อการสื่อสาร ไม่ใช่สื่อสารเพื่อการเอาบล็อกของเราเนี่ยไปบอกเขาอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่า เราคุยกัน แล้วเราก็ไหลกันไปแต่สิ่งที่การที่เราไม่ได้จริงใจ เราไม่ได้จริงใจเราไม่ได้ แฟร์เราไม่ได้เปิดรับเปิดเผยไม่ได้แบบ มาเต็มอ่ะ ไม่ได้พร้อมที่จะมาร่วมเต้นรำ ใน ไอ้ละครแห่งชีวิตนี้เนี่ย ก็มันก็ลำบากที่อัดวิดีโอนี้ทั้งหมดนี้ก็เพื่อใครจะเอ่ยปากแล้วบอกว่า ลองเล่นดูสักตั้งหนึ่งโอเคครับประมาณนี้แหละต้องการคำนี้แหละก็คือเอ่ยปาก แล้ว มาลองเล่นกันสักตั้งหนึ่งผ่านข้อต่างๆแล้วทุกข้อมันก็จะรวมกันที่ข้อ14นี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะเจอข้อ15เมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้ ไม่ได้กะเกณฑ์ไม่ได้บอกว่าอยากอัดวิดีโอหรือไม่อยากอัดวิดีโอแล้วเพียงแต่ผมยืนยันว่า มันเติบโตไปตามลำดับจริงๆจากอะไรล่ะจากสิ่งที่เราค้นพบ จากความผิดพลาดที่เราไปเจอ แค่นั้นเองคือเราหันเหได้คือพูดง่ายๆแล้วกันถ้าผมปล่อยไปเนี่ยผมจะเจอสภาพแวดล้อมเจอบรรยากาศเจอ วังวนกรรมกระแสชีวิตแบบเดิมๆ อิทธิพลจากคนอื่นอิทธิพลจากสถานการณ์เนี่ยครอบงำเรา แต่มันไม่ผิดนะครับเรายังต้องเผชิญอยู่แต่เรารู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่ใช่คืออะไร เรา กระโจนเข้าไปอยู่ในจุดที่ใช่เลยโดยไม่รีรอไม่งงเลยโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ